ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะเลขปู่เสคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจอมปลวกเนาะค่ะรูปเหมือนเนาะค่ะปู่เสรีเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะโอ้อันนั้นมันสี่สิบบ่ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นจุดไว้แต่เหิงเนาะนะ
ไปคุณไปเบิ่งไปนั่งไปถ่ายรูปน้ำเพิ่นหรือไปนั่ง ไปนั่งดีๆที่ล่ะ ไปนั่งดีๆไปนั่งดีๆเร็ว
อ่าธูปทางในจุดแต่มื้อเหิงแม่นั่น
อันงวดต้องหันล่ะ
โอ้ ฮะ งวดงวดบ่หันบ่
งวดล่าเขาเจ้าจุดมาเศร้าถึงมาสามตัว
อะเลขเล่า
แปดแปดตัวของแม่เขียว
ใช่ออกตอนไหนเพิ่นจุด
ว่าหันเที่ยง
โอ้
มื้อเช้าอันนี้ยายนกถึงมาสามตัวล่าอีกกี่ตอน
อ๋อ
แปดแปดศูนย์แปดแปดศูนย์มันออกเหรอ
โอ้ออกแล้วกี่ตอนเอาเอาเลี้ยงก็เออ
แม่น่ะ แปดแปดศูนย์
โอ้ออกสามโตตรง
มันจุดแปดแปดศูนย์มันออกแปดแปดมือเว้นนี่กับกับอัน หกห้า
โอ้ อืมค่ะ อ๋อ
ของยายนกเขาถือสามตัว
ค่ะ ของใครก็ถึงสามโตแม่ว่าแลนคูบหลาน ใช่
หน่อยๆของเขา
อ๋อพ่อได้พ่อได้เล่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
เรียกเล่าแบบสื่อคือการก็เป็นไทยอย่างไร
เออ
จันทร์ถึงศุกร์ ทางสื่อในโทรศัพท์
ค่ะ
จันทร์พุธศุกร์
เอาผู้ใดเรียนนั้นเพื่อนบ้านเป็นก็ค่อยได้โชคได้หมานเนาะแม่เนาะค่ะ
เอาอย่างอยู่
อวยมาทางนี้ก่อนได้ข่าวว่าทางนี้จุด
กินตำบักหุ่งค่ะ
ค่ะได้ข่าวว่าได้จุดสามตัวตรงเลขเล่าพัฒนาติค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ากินข้าวก็ยังเนาะเนี่ยแต่บางคน
อันตำบักหุ่งกับลาบอันว่าตำบักเศร้าปุระกว่าสองตัว
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ
แต่ ค่ะ
เอาอย่างว่าอัน อันลูกสาวไปเฮ็ดงานอยู่ด้านซ้ายปุระ
ค่ะ
บอกให้แม่ไปจุดให้แม่เลยไปจุดได้เก้าเก้าศูนย์
อ่า
เลยเลยนำมาหาหน่อย มันมาท่านตอนหาหน่อยอัน เกี่ยวเหรอเฮ้ยเดี๋ยว บาทก็บาทลอยเพิ่นลอยหนึ่งแล้วแล้ว มันออกเก้าหา
อ่า
ออกเก้าหาแล้วแล้วแล้วมันนำคนกันได้ไหม
อืม โอ
มาตัวของบัตรนี่บินนี่เห็นมั้ยล่ะ
้ อ่า
วันมันมาถึกแล้ว
อ่า
เห็นมันอันเก้าศูนย์เก้าตัวของก็ซื้อเบิร์ดเห็นมั้ย
อ่า
มันออกเก้าหา
อ่า
บัตรเล่นมาน้ำคนมันน่ะเด้
อ่า
มันน้ำคนต่อต่อบินนี่ละนี่เลยมาลงทุนห้าสิบบาท
เออ เออได้ได้ซ้ำมาเนี่ย
เออเก้าศูนย์เก้าไว้เจ้าของถือถือทำตัวดีใจเบิดเด็กตอด
<laughs> ว่าถึง <laughs> เอาเอาเงินนี่
จิ้มล่างจิ้มล่าง
เออเอาไม่เอาไม่เนาะเงินนี่เนาะ
จ้ามาแล้วมาแล้ว
ค่ะเมื่อแรงเมื่อแรงตามต่อแต่ใดเมื่อแรงเนี่ย
เก้าเก้าศูนย์เก้าค่ะแล้วก็หูตาหนารถ
เก้าเก้าศูนย์ อ๋อ
ตาหนารถลูกหลานมามันแปดแปดมันออกเล่าเตียง
ค่ะโอ้
หนึ่งแปดแปดห้า
อ่า
เรียกรถมัน
ค่ะ
บัดนี้เอาร้านน้อยไปจับรูปจุดก็ได้สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด
อืม
อ่าก็เลยสิตามเลขเล่ามื้อแรกเนี่ย
ตามมาเนี่ยเท่านี้สองตัวเท่านี้
อ่าเก้าเก้าศูนย์
จ้ากับ
กับยัง
แปดแปดห้า
แปดแปดห้าค่ะอ๋อค่ะเอามันหมานเนาะค่ะได้หมานน้ำกันเนาะ
อืม สาธุจ้าให้พากันถือทุกคนทุกคน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ยังมาภาวนามาเมื่อนี้ครับ
ค่ะค่ะ
คืออยู่มื่อนี้เขาจะพวกน้ำคือ
อืม
ที่นี้มัน น้องอุ้มที่ได้รู้ถูกกับได้ศูนย์ เมื่อเช้าได้สี่ศูนย์เจ็ดมันออกเจ็ดศูนย์
อ๋อก็ถือว่าเข้าอีกเด้เนาะ
จ้า เขาอยู่เขาเมื่อเช้าเนี่ยนะโทษเล่าเล่าเช้าเนี่ยนะพอส่ง
ค่ะ ค่ะ โอ้เล่าเสาอ๋อเขาเจ้าเล่นเบิดมือเนาะคือว่าแล้วเนาะ
จ้า แต่ว่าเขาจะไปจุดไปให้ลูกบ้านเพิ่นกันเขาเจ้าขายดอกมาไล่บ่
อ่า
ขายดาวเรื่องร้อยขายไหม
อ่า
เออเขาเจ้าก็พอได้อยู่ เนี่ยตะกี้เราเขาเจ้าก็มาก็
ค่ะ
มันทุกคนอยู่ดอก
ค่ะค่ะ
มันมาเฮ็ดลงท่านมันมามาได้ถือได้เด้
ค่ะ
ขอขอใหญ่แม่ผู้
เออ
ผู้อาจารย์ขอใหญ่จากหม่องนึงมาได้อีกหม่องนึง
ค่ะ
มันก็เลยว่าได้โชคทั้งเรื่องนึงก็มี
ค่ะ
เรื่องโชคดีหลายๆอย่างบ่ได้เกี่ยวกับซื้อเลขก็มี
อ่า ค่ะความศรัทธาเนาะความเชื่อความศรัทธาเนาะค่ะ
แม่นมาขอจ้าแม่น มาขอ
ค่ะ
พอ พอของข้างของเทศบาลหน้ากลาง
อ่า
มันใหญ่มาจากอุดรเพิ่นได้ขอกลับบ้านเพิ่นอยู่เมืองเลยเพิ่นขายเที่ยวแล้ว
ค่ะ
มาขอตอนขึ้นใหม่ๆ
อ่า
แล้วได้ย้ายกลับบ้านแล้วเหรอ
โอ้นั่น
เขาก็เริ่มเฮ็ดงานเดือนนี้เลยเนี่ย
จ้ะ
จ้า
อ๋อก็เป็นจังบุญตัวเนาะบัดนี้เนาะ
เป็นยังบุญมาได้ไง
ค่ะ บ่ได้เที่ยว
ง่ายแบบค่อยจิตขัดหยังก็แล้วค่ะ
ค่ะโอ้
แล้วก็ได้ย้ายไปบ้านเราอยู่ตัวเมืองเลยผม
ค่ะ
พอออกกองข้างเทศบาล
ค่ะ จ้ะอ๋อ
โชคดีหลายคนอยู่โชคดีหลายแนวอยู่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
จ้า
เอาจังไดกะกินข้าวซะได้อบัดนี้เด้อค่ะเอาขอบคุณหลายๆ
มากินตำบักหุ่ง มากินบักหุ่งเล่นเจอจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ อร่อย
ให้ลูกดึงมั่วครับ
โอ้
ดึงมั่วเลย
เออ
ออกแต่ดึงแต่ตัวออกกันว่าอยู่ปูรูปแบบไปดึงกัน
เออ
สามสอง
โอ้นั่นศูนย์ศูนย์มันบ่แน่เด้มันเลขมันสิตัวเก่าอยู่เด้เขาเจ้าว่า
อืม อืม
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
อยู่ปูลุบเอ่ออยู่ปูลุบดึงสามสองเด้ออยู่เออ
ค่ะ
เออ
ดึงศูนย์ศูนย์อีกอ่ะ
ค่ะ
เออ คือกันกับอันพรพระรวยไปขอปูลุบได้ห้าห้าเลขออกสี่สี่
ดึงแล้วไปปูรูปไปดึงกันสามสองไปดึงแต่ตัวออก
อืม เออนั่นตัวมันดีอันนี้ก็ดึงหนึ่งร้อยเด้อพ่อไว้หนึ่งร้อยเด้อบัด
อืม เออ
หนึ่งร้อยเด้อบัดเออ
เอา ว่าตกเก่าตลอด
เออใช่ว่าตัวเก่าเจ้ามือเจ้ามือปอกตลอดแล้วคันออกตัว <laughs> คันออกศูนย์ศูนย์มันเจ้ามือปอกอีกแล้วเด้นี่เนาะเออกุมารหน่อย
อ้าว
เออ
ผู้เสีย
ค่ะตอนนี้ก็เป็นที่แม่นยำก็สิเป็นด่านรวยรายวันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่นยำเนาะค่ะรวยรายวันแตกสามโตสองโตค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าสำหรับรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดก็สิ ขึ้นให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะว่าเพิ่นขอรัฐบาลไทยได้ตัวใดแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็สิมีแต่อ่ารวยรายวันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะหลายๆท่านเนาะค่ะก็ว่าแอดเวลาไปถ่ายจอมปลวกกะถ่าย ช้าๆแน่อย่าเอ่อไปเร็วหลายเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นสิเบิ่งตัวเลขในรอบๆอ่าจอมปลวกเนาะค่ะ จอมปลวกเหมือนเนาะค่ะรูปปู่เสนะคะพี่น้องเด้อค่ะจอมปลวกอ่ารูปเหมือนปู่เสเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จอม อ่าค่ะเพ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพ่งเล็งเอาเนาะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่ให้จ้องเนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิพาน อ้อมไปทางนั้นให้จ้องอ่า ทางด้านปูอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อันนี้เลขหน้าหนึ่งทูนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสำหรับเลขหน้า ท่านนี้เนาะค่ะพี่น้องคะกำลังคอมเมนต์บอกกันได้จ้ะเด้ออันนี้นะคะ ที่เด็กนะคะที่ ของหลวงพี่ที่ฝากบอกค่ะหลวงพี่อยู่กับเราอยู่ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ที่ตัดใจได้เลย เออ เลขสามตัวมาหนึ่งตัวค่ะมีสองมีสี่มีสามค่ะเลือกเอาค่ะ หนึ่งสองหนึ่ง ยังอะไร สองหนึ่งสองสามสองสี่
โฟกัสตรงโอ้ยสารแนวแนวแนวคือแนวใหญ่ไก่
จับเอาเนาะค่ะภายใน สามตัวนี้มาหนึ่งตัว
นะคะพี่น้องปลายแนวแอดเนี่ย อ่าโฟกัส
เลขวิ่งเลขสามตัว
เนาะ เออแต่ว่าคือเห็นเป็นเจ็ดห้างามงามพี่น้องค่ะเจ็ดห้าเนาะตรง
สอง
ตรงแก้มเนาะค่ะตรงแก้มปูเด้อค่ะพี่น้องเด้อตรงแก้มปูเส
เลขวิ่งนะคะ
เนาะค่ะตรงแก้มเนี่ยเนาะค่ะเป็นเจ็ดห้างามงามพี่น้องค่ะ เอาลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเด้อเจ็ดห้าสวยงามมากๆเนาะค่ะ
ถูกใจเลย
บ่เจ็ดห้าก็ห้าห้าล่ะค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดห้า
สี่บาท
มันสิมาอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่ตรงแก้มปูเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เจ็ดสี่
ตรงแก้มรูปเหมือนเนาะค่ะ
สามเจ็ด
โอ้
เจ็ดสอง
อืมค่ะพี่น้องค่ะเป็นเลขที่สวยงามค่ะ
สาม
แต่ห้านี่ชัดเจนค่ะห้าชัดเจนเนาะ ตรงแก้มปูเสนะคะพี่น้องเนาะรูปเหมือนปูเสเนาะค่ะเจ็ดห้างามงามพี่น้องค่ะ
เอา
แห้งเว้าแห้งขึ้นงามพี่น้องตรงแก้มเนาะค่ะพี่น้องเด้อตรงแก้มเนาะ ตรงแก้มปูเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้โฟกัสไปที่ตรงแก้มปูเนาะค่ะเจ็ดห้าอย่างสวยงาม เจ็ดห้าสามห้าอยู่ข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าสามห้านี่สิอยู่โอ้สามห้า
ของ
อืม
หน้าก็ได้นะคะปูเราท่านจะบอกนะคะเรื่อง ปูหน้าเนี่ยพระโต้งนะคะพระโต้ง พระโต้งสี่
แห้งเบ่งแห้งขึ้นงามพี่น้องอ่า ตรงแก้มปู่ตรงแถวแถวหน้าตรงแถวแถวแก้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะแต่ว่าสำหรับแอดมิน พร พารวยเห็นเป็น เจ็ดห้าอย่างงามเลยค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดห้าอย่างงามเลยเนาะค่ะพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์มาบอกมากล่าวกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะว่าสิตรงกันบ่เนาะค่ะไม่ได้ให้งมงายเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ได้ให้งมงายแต่อย่างใดเนาะค่ะเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเนาะค่ะถืกผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะย้อนดักให้ได้โชคได้หมานค่อยนำเสนอฝากตอนค่ะพี่น้องค่ะถืกผิดก็อย่าว่ากัน เจ็ดห้าเข่งเข่งเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเจ็ดห้าเจ็ดพุ่นละคันมันแถมอีกตัวหนึ่งก็ได้เนาะ เจ็ดห้าเจ็ดนะคะตรงแก้มตรงหน้าพุ่นเลยค่ะพี่น้องค่ะให้พิจารณาซอยกันเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นทางช่องก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะชี้แนะแนวทางเท่านั้นถืกผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้พิจารณาเจ็ดห้าเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดห้าเจ็ดเนาะค่ะอยู่ตรงแก้มตรงจมูกเนาะค่ะของปู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเอามักกะจัดนำคัดกะผ่านค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีมีชัยมีเงินใส่ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า